มาแล้วครับหนองปรือครับ หนองปรือมาแล้วครับ โอตาวานครับหนองปรือสายบู๊สายลุยครับ
มาเลย
หมายเลข14ลงด้วยหมายเลข14
สาวกล้องสาวกล้อง
พ่ออินเตอร์หลุดครับโอ้โห เป็นเลยครับออกมานี่พ่ออินเตอร์หลุดครับ พ่ออินเตอร์หลุดครับหนองปรือ โอ้โห เป็นไงครับ เป็นไงครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับตำแหน่งที่คะแนนอันดับหนึ่งมาอยู่แล้วต้องหาเกิดครับพ่ออินเตอร์หลุด
เฮ้ยไปพอรู้ไปรู้เลยต้องเมื่อยลงไปพอแล้ว
โอ้โหพ่ออินเตอร์หลุดครับ เป็นไงครับ
ถอยมาถอยมาได้แล้ว คนไทยเลย คนไทยคนไทย โอ้มันลงพี่มันลง มันลงมันลง
เอฟไปบอกหน่อยเอฟ
มันลงมันลงหม้อน้ำ
บอกหน่อยบอกหน่อย
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไม่ได้วิ่งเลยอ่ะ อย่าไปยุ่งกับเขาอย่าไปยุ่งกับเขาเขาเก็บไปวิ่งไปได้ ก็เรื่องของเขา ไปครับ
นี่ตัวลากไปได้ไง
เปลี่ยนเทอร์โบครับมีปัญหาครับ เรียบร้อยครับเอาแล้ว เอาแล้วระเบิดระเบิด ระเบิดแล้วครับ น่าจะเป็นระบบเทอร์โบครับเมื่อสักครู่นี้อินเตอร์หลุดครับ โอ้โหกองเชียร์จะเฮไม่ขึ้นนะ โอ้โห เอารอดแล้วครับรอดแล้วรอดแล้วรอด